ก่อนหน้านี้ คือมันแทบจะการประชุมทวิภาคีต้องหยุดลงช่วงหนึ่งจำได้ไหม
อือฮึครับ
หลังการถูกปล่อยคลิปเสียง ฮุนเซนตอนนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรเกิดจากว่าผู้นำมีปัญหากัน
อืม
อืม
เริ่มต้นจากผู้นำมีความสัมพันธ์ส่วนตัวอยากจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการแก้ปัญหา
อืม
แล้วยกระดับเป็นการว่ากลายเป็นมีปัญหาส่วนตัวกันต่อ รอบนี้เนี่ยเนื่องจากผู้นำไม่มีปัญหาส่วนตัวอะไรกันก็มีระยะที่เป็นการทำงานแบบมืออาชีพ
อืม
พอเป็นมืออาชีพปุ๊บมันก็ไม่มีการเล่นแง่กันในลักษณะว่าจะคุยกันไม่ได้
อืม
ถูกไหมคะและการที่นายกไปนั่งหัวโต๊ะสมช.มันทำให้เกิดการประสานระหว่างการต่างประเทศกับกลาโหมเนี่ยชัดเจน
อืมอืม
ก่อนหน้าที่จะบินไปประชุมกันเราจะเห็นว่ามีการแถลงข่าวครั้งหนึ่งที่โฆษกรัฐบาลนั่งตรงกลาง
อืม
อธิบดีกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศนั่งขวามือ
อืม
แล้วก็ โฆษกกระทรวงกลาโหมนั่งซ้ายมือวันนั้นเขาพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าเดี๋ยวในการประชุม
อือฮึ
JBC ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เกิดความคืบหน้า จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
อาจจะมีไปประชุมแล้วกลับมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีหัวโต๊ะ
รัฐบาลก่อน <coughs> อืม
มาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปทางไหน
อ่าฮะใช่ใช่
เราเห็นคุณอนุทินบอกใช่ไหมแรกสุดตั้งหลักว่า4เรื่องนี้ต้องถูกประคองต่อไป4 เงื่อนไขที่ว่าเนี่ย
อืมอืม อ่าฮะ
หลังจากคุณอนุทินพูดปุ๊บเราก็จะเห็นว่าทุกคนไม่ว่าจะออกมาพูดวันไหนก็คือเน้นเรื่องเดียวกันก็ทำให้ประชาชนเห็นภาพชัด
อืม แม้กระทั่งเรื่องของการทูตนะถ้าเราจำกันได้นะคะที่ผ่านมาในรัฐบาลชุดก่อนนะที่หลายคนก็พยายามเรียกร้องว่าทางเขมรปล่อย fake news ในเวทีโลกเขาก็ไปพรั่งพรูหลายอย่างแต่ action จากการทูตฝั่งไทยเนี่ยมันเป็นรองเขาหมดเลยมันสู้เขาไม่ได้เลยแต่สุดท้ายเนี่ยพอกลับมาเป็นรัฐบาลของคุณอนุทินเองเนี่ยการแต่งตั้งตัวบุคคลแบบถูกฝาถูกตัวเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่ามันก็สร้างความหวัง
อืม
สร้างแสงสว่างให้กับคนไทยว่าอย่างเราเห็นและการทูตของเราเชิงรุกมากขึ้นนะคะท่านศรีหศักดิ์ที่แต่งตั้งโดยท่านนายกเองก็เข้าไปแสดงบทบาทชัดเจนแม้กระทั่งการทูตคนอื่นๆซึ่งก็เคยอยู่ในหน้าที่ตั้งแต่ในยุคสมัยของรัฐบาลอื่นซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยในการที่จะลุกขึ้นมากล้าแย้งใดๆแต่เราก็เห็นแล้วเอกอัครราชทูตไทยที่พูดในสหประชาชาติผู้หญิงเห็นไหมคะก็ไปซัดกัมพูชาแบบเรียกว่าอยู่ลงปุ๊บฉันสอยเลยฉัน
อ๋อ
อืม
จัดการเลยมันเห็น
ค่ะ
action นี้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ไง
คือเรื่องการซัดก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่อยากจะให้เครดิตท่านศรีหศักดิ์มากๆคือเรื่องการบริหาร
อืม อืม
คือการที่ไม่ได้ปล่อยให้รายละเอียดมันหลุดไปจนกระทั่งทำงานไม่ได้เรื่อง
อืม
การประชุม JBC ที่เกิดขึ้นเนี่ย สังเกตไหมทำไมอยู่ดีมีการประชุม JBC ขึ้นมา ทั้งที่ปกติ JBC ประชุมปีละครั้งแต่รอบนี้เป็นรอบพิเศษ
อืม
อือฮึ
เพราะว่า นายกก็ไปเห็นแล้ว ว่าเอ้ยตอนประชุม GBC รอบที่แล้วตกลงข้อ4ที่ตกลงกันเรื่องบ้านหนองจานหนองยาแก้วเขียนไว้ชัดๆว่าใช้กลไก
อืม อืม
JBC มาจัดการ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่เกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมคะท่านก็ในสมช.ก็รีบตั้งประธาน JBC เพราะว่าพอมีรัฐบาลใหม่มันต้องตั้งใหม่ก็ตั้งท่านทูตประสาทวินิจฉัยกลับมาทำให้การดำเนินการเป็นไปอย่างไร้รอยต่อ
อืม ใช่ อืม
ใช่ไหมคะท่านนายกเอ่ยท่านทูตเสียศักดิ์เอ่ยก็เห็นแล้วว่าโอเคตรงนี้สำคัญ
อือฮึ
มันจึงได้เกิดการประชุม JBC ขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วเลยทำให้ GBC ได้ข้อสรุปแบบเมื่อวานนี้
อืมนั่นแหละ
อันเนี้ยคือสิ่งที่ก่อนหน้านี้มันไม่มี
มันไม่เคยเกิดขึ้นใช่ก็คือพูดง่ายว่าเราทำทุกมิติแบบเชิงรุกเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เป็นการขยับแบบเบื้องหน้าอย่างเดียวเบื้องหลังเขาก็ขยับหลายอย่าง
นะคะ มันคือการบริหารแบบมืออาชีพอะถ้าให้พูดแบบสรุปในคำเดียวนะ
ใช่ใช่ ถ้าไปตามที่พี่เล็กมาพูดในรายการมันก่อนเนี่ยพี่เล็กก็บอกว่า เบื้องหลังมีการแบบส่งเมสเซจบางอย่างเนี่ยถึงผู้นำกัมพูชาด้วย
อืม
ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้แบบนี้แล้วถ้าทำให้มันล้มมันล่มเนี่ยนะ พนมเปญรอเลยคือพูดง่ายว่าจัดเต็มแน่
อืม อ
อันเนี้ยืก็แบบพี่เล็กก็บอกมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฝากพี่เล็กมาบอกว่า
ม
ให้เอาสิ่งเนี้ย มาบอกให้ประชาชนรู้ด้วยว่าในการขยับในการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เบื้องหน้าแต่เบื้องหลังเขาก็ทำหลายอย่างด้วย
อืมนะ